เอาป่ะเอาป่ะเอาเลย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 เอาเขาจะหนึ่งหนึ่งกันเหรอ
จับเฟอร์เรนวะจับเฟอร์เรนวะ
เขาจะหนึ่ง เขาจะหนึ่งหนึ่งกันเหรออุ้ยไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
เออเชิญมาเชิญมาเพื่อน มาเพนมา
ทำอะไรกันอะ
เออได้
เขาทำอะไรกันอะ
เฮ้ยพี่โอมจัดหน่อยดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะตาย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ RP_Natasha กับรายการ Respect ROV อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็มีข่าวดีจะมาบอกก็คือ เราจะมีรายการเพิ่มขึ้นมาค่ะ แต่จะเป็นรายการอะไรรอติดตามชมคลิปหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้มีหลาย ๆ คนพูดเยอะมากๆเลยว่า อยากให้พี่ทำคลิปรวมเม็ดส้ม สิบ คนค่ะ นั่นก็คือแข็งแกร่ง สิบ คน หรือหนึ่งในสิบของประเทศนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ฮัลโหลทุกคนได้ยินปะ
ได้ยินครับ
ได้ยิน โอเค
พี่จิ๊บฟาร์มเหรอ
ไม่ โอ้โหให้พี่จิ๊บฟาร์มก็เละสิคะรออะไรล่ะ จะเป็นยังไงเมื่อเม็ดส้มสิบตัวมาเจอกันมารอดูกันเลยค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ฝั่งเราก็จะมี นาตาชาไฮด้า เนเน่ยีน่าฟอเรนแล้วก็แฟตแมนนะคะส่วนฝั่งนู้นก็จะมี ซี เค บี กิวนะลูกนาตาชามานูเอลนะคะคนดังของเราแล้วก็อันนี้ชื่อไข่ฟิล์มหรือไก่ฟิล์ม แล้วก็ ที เอ็น เค นะคะ เอามันเอามันเอามันสวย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 งามค่ะคุณแม่
ผมต้อง
พอแล้วพอแล้ว
ผมต้องฟาร์มก่อนอะ
โอเคไม่รีบไม่รีบอมฟาร์มไปเลยเดี๋ยวสิบห้านาทีเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่เรียกเองอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รออมประมาณ วันหนึ่ง เออสิบห้านาทีผมออกไป
ละเล่นละเล่นตื่นเต้นอ่ะอีกฝั่งก็เม็ดส้มหมดเลย
รอรอรอ
ก็
ถึงแล้วปะ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเอาเลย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 สวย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 
เอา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  ไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับิ
ไม่ต้องเด นไม่ต้องเดิน
ปุ่มปุ่มไม้กินคน
ทำไมกินคนที่แพ้ทูนค่ะทุกคน
อีกสิบสองนาทีเจอกันครับ
ใจเย็นออกมาได้ก็ออก
สิบห้านาทีออก ไม่อยู่อยู่บ้าน
ไม่ฉีไม่สี เหนียวเอาก็ได้
โอ้ยนิดเดียวเองเป็นไงครับทุกคนสามนาทีป้อมแตกโห
เฮ้ยแตะ
คอยดู late game เถอะฝั่งนู้นน่าจะฆ่าเรายับยับอยู่
อืมอมตีใครไม่เข้าเลยน่ะ <laughs> มีแต่ตัวถึก
เอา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  เอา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 
ๆคลิปล่าง คลิปล่างจะเข้าแล้วนะ โอเมนน่าจะอยู่กลาง
โอ้ my god no no no
เคนนันติ
สวย ใจหายใจคว่ำหมดเลย
เออยังไม่ห้านาทีเลย
เอาสองป้อมเลยอย่าไปหยองอย่าไปหยอง อุ้ยตายเรียบร้อย
ฟอร์เรนไล่ทันปะ
โบบามากอะ
เอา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 ก็ต้องบวกก็ต้องบวก
คือดูดูเราเล่นแบบไม่ให้เขาฟาร์มเลยอะ เฮ้ยเอามานูเอลเดียวมาเร็ว
เอาขาป้อมขาป้อมดิปิดป้อมพี่เปล่าปิดป้อมพี่เปล่า
เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 
อ้ายพี่ตายได้เลยอ้ายช่วยด้วย เรียบร้อยโอ้ยนะลูกแม่
เฮ้ย
เมนฟอร์เรมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ my god ทุกคนช่วยด้วยโอ้
เห็น ป้อมแล้ว
my god ทุกคนช่วยแม่ด้วย คนทุกคนมาดัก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 สวยมาดัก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 
ป้อมป้อม
สวยโอ้บิงว่ะ โอ้ my god มันจะฆ่าแม่ ได้ปะอุ้ยอุ้ยโดนดึงเหรอ
เฮ้ยเราก็เอ๊ะ
โอ้ยกลางเยอะจัดกำลังไปนะอยู่ไกลมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ my god
เฮ้ยผมเก็บเมกาคิวไว้ช็อตเนี้ย
เอาเลยโอมโอมทุบโอมต้องทุบ
<laughs> ไม่ได้สักตัว
แปลมานูเอลกันแปลมานูเอล โอมมาเดี๋ยวพี่เปิดให้โอมเดี๋ยวพี่เปิดให้
สี่วิสี่วิ สี่วิสี่วิสามวิ
โอมเดี๋ยวพี่เปิดให้
มีแล้วมีแล้ว skill ไม่มีเมื่อกี้นะ
โอมพี่ตายแทนโอม
ไม่ตายไม่ตาย
สวย ไปไปมามามา เอาไหมเอาไหมเอาเลยนะ เอามันอือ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 รักฉันเหรอรักฉันเหรอเออ จะบิงไปฆ่านายนี่เป็นไงลาช็อต
เอ้ย
อืออืออือ double kill ไปดี
เราจะมาเล่าฆ่ามัน เอง
double kill ไปดี
ตีไปตีไป
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเกมจบพอป้อมสวยหัวหลุดหมดเลยครับผม
มีคนเป็นลม
มีคนเป็นลมแดดค่ะคุณผู้ชมอ้ายอ้ายแม่ก็จะเป็นลมแดดแล้ว
ถอยมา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  ไล่มาไล่มาไล่มา
โอ้ย
เอ้า
เฮ้ย
สวย เอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีเด้ออย่าตีอย่าตี
เฮ้ยมันอยู่ไกลอ่ะ
ถ้าเขาเหลี่ยมเราตายนะ
ไม่เป็นไรถ้าเขาเหลี่ยมเขาก็จะเขาก็จะโดนเหลี่ยมออก YouTube อ่ะ มาเต้นกันดึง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 ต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 ึง
อยาก หลับ สบายไหม เฮ้ยทำไมพอพิมพ์ปุ๊บเขาเดินกันเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาแล้วเขาแล้ว
เฮ้ย นั่นไง
เล่าค่าลิงเล่าค่า
เรียบร้อยเรียบร้อยอ้าว โอ๊บโอ๊บมาโอ๊บ ไม่โอ๊บเห็นไหม
ยืนมอง
คนมาโหดอะครับนั้นนั้น
กลางสามกลาง
โอ้ยยีน่าเอาเรื่องว่ะ อุ้ยเอาเรื่องว่ะถอยถอยถอยสามทางสามทาง เราต้องให้โอกาสคนสิแต่มังกรตีอะมังกรตี อุ้ยไม่ทัน
แตก
โอ้ ไม่ทันอ่ะแง
Really, nigga?
เอาเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ที่แม่แล้ว
เย้ เย้
ไม่อยากเป็นกระสอบทรายแล้วแม่ ผมเป็นกระสอบทราย
กระสอบทรายเฉย กระสอบทรายเฉย
สาวทุกคนบนโลกเป็นของไฮด้า
พี่มานูเอลเราจะไปล้างแค้นทีมกันพี่
ใช่ใช่เรา
โดนย้ายฝั่งละสามคนเลยอะ
เราจะโดนเขาอีกไหมเนี่ย
เละเละเมื่อกี้เละมาก
สามคนย้ายไปเลย
ผม ผมโดนเพนหมายหัวเนี่ย
เออ
โอ้โหพอเล่นเกาตูด โอ้ยพอเล่นเอ้ย
เอาอยู่
ลูกพ่อ
อยู่อยู่ในป้อมก็หลับได้นะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคนฝั่ง
อยู่ในป้อมก็
อุ้ย
เออ
หลับได้นะเออ
สวยสวยสวย สวย
บวกแล้วเบาบวกแล้วเบา
โอ้โหตีเอา
โอ้ยแรงเกิน
บวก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 
ได้ได้โอ้ยโอ้ย
นะเอานะเอานะเอานะ
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
โอ้ยมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
เอาแฮกแบบนะแฮกแบบนะแฮกแบบนะ
เฮ้ยโห เฮ้ยเพน
โอนะโอนะ
ถอยแล้วนะถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
อ่าตายนะตายนะ
เพน
ถอยแล้ว
ตายนะเอาตายนะโอ้
อ๋อเขารู้ได้ไงวะอยู่ดีๆก็อันติมานี่เลยอะ
หนีหนีหนี
เฮ้ยมันคือความจริงนะแบบโอเมนต้องเจอเฟอร์เรน เฮ้ยไฮด้าโดนมันเนี่ยเจอไฮด้าก่อนไหม
อะไรอะไรอะไร ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เอาหัวหลุดกันเฉย
ไอ้ป้อมป้อมป้อม
พี่ไปเองคนระดับพี่
เฮ้ยเฮ้ย
มาดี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 
โหดู
โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห
อืม
อยู่ไหนก็ได้ค่ะแล้ววะ
ทำไมล่าเขา
อืม
ซิเนเทีย ช่วยข้าเมื่อกี้
อ้าวมาแล้ว
เองแต่วันนี้แค่ฟอเรนเอง เอง
มาแล้ว
เอางง
เกม
หาย
เด้อ
บัส
แล้ว
ชอบเสียงหัวเราะอ่ะ
นี่ เกินไปไหมเนเน่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเนเน่เกินเนเน่ดูโอ้ย
พอลินโดนล็อกพอลินล็อก
เนเน่เกินไปไหมเน
เฮ้ยเฮ้ย
พอลินโดนล็อกโอ้
เน่
เฮ้ยผมผมตันแล้วผมตันแล้วต้องจัดละต้องจัดละ
โหตายหมด รอดนะรอดนะรอดนะ
เฟอร์เรนหมด skill เฟอร์เรนหมด skill อ่ะ
โอ้โหโอ้
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟอร์เรนมืดเกินไปไหมอะเฟอร์เรนอ่ะต้องตายแล้วไหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โห
ไม่มี skill
เกม
โอ
อะ
ไง
แรง้เกิน
มี
ผมจะเป็นองครักษ์พิทักษ์มังกร เดินตามเดินตามเบต้า
แล้วก็ตายหมู่
องครักษ์พิทักษ์มังกร
ก็เหมือนเกมเมื่อกี้สวย
Surprise motherfucker Surprise motherfucker ฮะใครดับตรงนี้
ไอเพนมาเพนมาเพนมา
เฮ้ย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 เพนเพนโอ้ยผมตันเพนแล้ว
เออ
เพนจะตายแล้ว
อีน่าอีน่าเข้าหลังอีน่าเข้าหลัง
อะไรอ่ะ
ต้องจัดไหนแล้วไหมต้องจัดไหนแล้วไหมโอเมนโอ้โหมาเรียวมาเรียว
องครักษ์แม่หัวหลุดไปแล้ววะ
เออ
เกินไป เมื่อกี้แบบเพนโดน
เออ โดนดักอีก
ตันนะ
อุ้ยทุกคนโอมโอมหัวหลุดค่ะ
แล้ว
เนเน่อยู่ไหนเนเน่โอ้ยเนเน่
เต็มป่าเลยเต็มป่าเลย
เนเน่
เต็มป่าเลย
เนเน่
How to train your dragon อุ้ยมัน
เซอร์ไพรส์
เนเน่
มามันมา
motherfucker
เพนมา
อ้าวเอาเอาเอาเพนเพนเอาเพน
โอ้ย โอ้ยมันเอาพี่มัน
ฟอเรนฟอเรนมา
โอ้ยโดน
เอาพี่
เฮ้ยผมมานาโมดเพื่อน
เกิน
ไม่เป็นไรผมองครักษ์พิทักษ์มังกร
เลนเลนใจเกินร้อยนะเฮ้ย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 
โอ้ย
ผมพอใจแล้วเห็นไหมมันขอแค่ได้ฆ่าพี่อ่ะ
ยิงแตกปะเนี่ยฮัลโหล เรียบร้อย
เมื่อ
ดาว
ขอแค่ได้ฆ่า
เพนมาเพนมา
เป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยแรงแรง
ตาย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 
เรียบร้อยหัวหลุด
โดนเกาตูด
อะไรเนี่ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอามันเอามันเอามัน สวยสวยสวย
เอาเลยเอาเลยเลยเลย
ตายนะตายนะตายนะ
ตายนะตายนะ หนึ่งดุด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 หนึ่ง
สวยสวย
ตายแล้วเติมเลือดทันปะ
กำลังไปกำลังไป
นี่นี่อยู่เปล่า
ไปนะ
เอ้ย
เราพี่จิ๊บสวยพี่จิ๊บ
นั่นไง
ลุยมันลุย
ผมตาย
เออ
ขอโทษขอโทษ
โดนเนเน่ดักอีกแล้ว
โอ้ยเพชรมาเพชรอ่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพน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 โอ้
ไม่มี skill อ่ะ
จุดเดียวหายเลย
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไม่มี skill
โอ้โดนนี่
ตาย
โอ้ยมันจะจบป้อมมันจะจบป้อม
ตาซีนรีบจบเกิน
รีบนะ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 
โอ้โดนเนเน่ดักอ่ะ
รีบนะ
เออ
เอาบ้าปะเอาเลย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  เอาเขาจะหนึ่ง
อย่านะ
จับเฟอร์เรนวะจับเฟอร์เรนวะ
หนึ่งกันเหรอ เขาจะหนึ่ง
ไอ้
เขาจะหนึ่งหนึ่งกันเหรออุ้ยไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
เฮ้ยเพนมาเพนมาเพื่อน มาเพนมา
ทำอะไรกันอ่ะ
เออได้
เขาทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยพี่โอมจัดหน่อยดิมันจะตายเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอาเอง
คุณวางสินะ
เอาแล้วพี่จิ๊บยังไงครับจังหวะนี้
ไปอยู่บ้าน
โอ้รอเล่นรอเล่นอุ้ยรอเล่น
สองหนึ่งสองหนึ่งยังไง
อุ้ยรอเล่นรอเล่น
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเพนยังไงล่ะเพนเฮ้ยต้องเอาให้ตายแล้วมั้ง
อะไรอะไรอุ้ยตายนะอุ้ย
ใน
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
แรงเกิน
เพต้ายังโหด
ขายแล้วเฟอร์เรนมา
เป็นน้อยใจแล้ว ยืนทำอะไร
เอาเฟอร์เรน เฮ้ยเลนเลนแล้วทุกคนเลนแล้วทีม
เฮ้ยเอา
นี่แหละ
เราไหวนะ
อีกแล้ว
เราต้องโกงจนกว่าเราจะ
นี่นี่เฮ้ยผมตามแล้ว
เอาเลย
เกิด
ผมตามสองสอง
เอาเลยเลยใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
สวยไปไปจบจบ
สวย
เฮ้ยเอามันเอามัน
โกงจนจบครับ
ผมไม่จับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทุกคน
ไม่จับผมไม่จับผมไม่จับ
เอามัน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 
โอ้
นี่นี่
เฮ้ยกัน
เฮ้ย
นี
ดักไว้แล้วเออ
่ก็มาดิครับก็มาดิครับ
สวยสวยเฮ้ยคลิปคลิปมาคลิปมาพอดีคลิปมาพอดี
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
คลิปมาพอดีเพื่อน
มีมีอยู่ป้อมมีอยู่ป้อมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยซินซินซิน
อุ้ยซีนซี
ซิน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 
ๆหายแล้วซิน
นซีนซีนซีนไปเอาซีน
บ้าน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 
ไปไปเลยไปเลยไหวไหวไปเลยไป
คนเดียวพอมั้งกลับคนเดียวพอมั้ง
อุ้ย
เลย
กลับคนเดียวพอปะ
ซีนกลับเองกลับไปเองกลับไป
ไปเลยไปเลยไป
กลับกลับคนเดียว
สองคนนะ
เลยอมไหว
พอกลับคนเดียวพอ
พี่
อมไหวอมไหว ไปเลยไปเลยอมไหว ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไปเลย
ฝั่งนู้นฟินจังอะ
ซินหายไปแล้วนะ
อันติกาวิ
อุ้ยเต็มบ้าน
หายแล้ว
ถอยถอย
ครับผม
ใครมาเนี่
เต็มเมือง
ถอยถอยถอย
ยเฮ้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 ย้เฮ้ยจับได้ปะจับได้ปะโอ้โห
เลยบ้าเอ ยถอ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 ย
ถอยนะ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 ไม่เอานะไม่เอานะ
แบลคอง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 
คลองบอกคลองคลอง
เหลี่ยม
ลุง
อุ้ยอีน่ามันจะเอาพี่อีน่ามันจะเอาพี่
มีคนเหลี่ยมมีคนเหลี่ยม
สวยเฮ้ย
สวยสวยสวย
ยิงเกิน
โอ้
เออ
โอ้โอ้
สองหนึ่ง จิ๊บหายแล้วพี่จิ๊บโดนเฮ้ยเปอร์เรนดอกว่าพี่จิ๊บจิ๊บเก็บหมดจิ๊บเก็บหมด
เฮ้ย
เอาดิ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 
เกมพี่อาร์
อุ้ยนิดเดียวเองนิดเดียวเองนิดเดียวเองโอ้ยนิดเดียวเอง
คุณแม่
เฮ้ยวันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์
ไหวไหวไหว ก่อนจบเกมนี้พี่ต้องดักฆ่าเนเน่บ้างอ่ะ
รอรอ รอโอเมนจับดีกว่าเลย
เอาตัวที่มีปีกก่อนแล้วกันโอ้ยแรงอ่ะ
เป็นเป็น
เฮ้ยนี่นี่
เอามาสิ
เอ้ยเอ้ยเพนยัง
นี่นี่นี่
มาสิคิดว่าเอาได้ก็เอาคิดว่าเอาได้ก็
ไงเนี่ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอาเร็วเร็วเลย
เอา
เพนเพนแตกเพนแตก
เออ
เฮ้ยนี่นี่ก็มีอันนี้
คิดว่าเอาได้ก็เอา
มังกรเกิดมังกร
เออ
อยู่นี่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 
เกิดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลุมตีนก่อนลุมตีนก่อน
ซิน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 
ผมมาเพื่อปกป้อง
นานๆที
กูของบ้าพลังปะเนี่ยโอ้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 ย
หัวเคน มันนั่นคือหน้าที่
เฮ้ยแตกนะ ตีนแตกนะ
นี
สว่ย
จะเอาตัวมีปีกหรือให้ตัวมีปีกเอาว้า
พี่หิวพี่แตกนะ พี่โอมนอดจังหวะนี้ไงครับจังหวะนี้
ไปคุยกับตู้เย็นละ
เอ้ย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 
ตีตีครับเอ้ยเอ้
อุ้ยโอมช่วยด้วย
เรายืน
ยเอ้ย
โอมโอมช่วยด้วย
ดูใช่ไหมเรายืนดู
เฮ้ยเติมเติมเพื่อนก่อนเพื่อนจะตาย
เออ
เนเน่ไม่เอาพี่ทุกคนเห็นป้า
กระตุกนะกระตุกนะ
เฮ้ย
มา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 อยู่ในนี้อยู่
สองรอบแล้วอะ
เดิน
นี่
คือสองรอบแล้วนะที่เนเน่ปล่อย
ดัน
มามามา
พี่อะ
กลางกลางกลาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้ว
เอ้ย
เฮ้ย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 
อ้าว อ้าวไม่เขาไม่ปล่อยแล้วทุกคนพี่คิดไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กิฟโดน
ไม่มีอันตีนะไม่มีอันตีมาแล้ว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 
เอง
เฮ้ยโมโมเลนข้างแล้วพี่โมเลนข้างแล้ว
มันหลอยพี่อะสวย
มาเลนข้างมาเลนข้าง
สวยสวย
จับได้จับเลยนะโอเมนจับ
มันเห็นโอเมนยืน
เฮ้ยเน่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 
ได้จับเลยนะ
อยู่มันไม่เข้ามา
โอ้ยเนเน่เกินไปเนเน่
เอาเลยอุ้ยโอเมนแรง
เนเน่เกินไป
เอาเลย
มาก
ตานะ
เนเน่
อุ้ยโอ
สตานะ
เกินไป
เมนโอเมนแรงมากทุกคนโอเมนแรงมากมันหนีไปแล้ว
เอ๊
ได้โอเมนโมเลนข้างแล้วเพื่อนๆโมเลนข้างแล้ว
เบา
อุ้ยโมเลนอุ้ยโมเลนข้างโมเลน
เลนข้างมาเลนข้าง
โมเลนโมเลน
ข้างอุ้ยโมเลนข้าง
ได้เวลาของโมเลนแล้ว
โมเลนข้างแล้วโมเลนข้างเอ้าเอ้าไม่ตาย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วนิดเดียวนิดเดียวโอ้เรียบร้อยตางเอาสามทาง
โมเลนข้างโมเลนข้าง
อย่าเพิ่งจบอย่า
ทำทาง
ได้เวลา
เพิ่งจบ
เหรอ
ฮีโร่
เออเอาสามทาง
เออเต้นกันเต้นกันเต้นกันเต้นดีๆเต้นดีๆ
คือแบบต้องต้องส่งหน่วยซิลไปตุยบ้านแล้วมั้งอย่างเงี้ย
เฮ้ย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 อะไร
เอ้ยไม่เอา
โอ้ยชิบหายแล้ว
ครับเนี่ย
ในซิว
เรียนนะ
ในซิวตายแล้ว
หน่วยซิลก็มา
เรียน นะ
หน่วยซิลตายแล้ว
เดี๋ยวพี่เป็นหน่วยซิลเอง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้เพต้าลอยป้อมหน่อยเฟี้ยวๆเลย
เออได้ระดับนี้ล่ะ
ทุกคนดูเพนเป็นลม
อุ้ยทุกคนลิง
เฮ้ย
อ้าว
ก็เป็นลม
เฮ้ยเกือบแล้ว
ร้อย
ไม่ไม่มีของอยู่โถ
อ๋อโอเคมีมีเกิดมีเกิดนะแบบเชิงได้เชิงอยู่นะเมื่อกี้
คือการคำนวณ
พี่เวทสองพันเจ็ดอ่ะ
ผม
เฮ้ยฟอร์เรน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่
หายสาบสูญ
เฮ้ย
กิฟโดนพี่กิฟโดน
เลยนะ
โอ้
โดน
ยกดแข็งไม่ทัน โอ้ยมันเอา
เจอฟอร์เรนแล้วเจอ
เฮ้ยใจเย็นครับ
เฮ้ยโมเลนข้างแล้วโมเลนข้าง
ฟอร์เรนแล้ว
มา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 ฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรน
แล้วโมเลนข้างแล้ว มันจะแย่ง
ดูนะดูนะโอเมนอึดแค่ไหนดูนะดูนะโอเมนอึดแค่ไหน
มาแลกก่อน
เอ๊ะทำไมมันอึดจัง
ดูนะดูนะดูนะโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยโมเลนเกิน
ตายไวจัง
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยโห
เอาเลยเอาเลย
สวัสดี
โอ้โห
ก็คือเมื่อเม็ดส้มมาเจอกันนะคะ
เฮ้ยตาย
ยี่สิบสองนาที
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะไปไหม
อือหือ
โอ้พลิกนะพลิกนะ
จะไปไหมนี่นี่
เฮ้ย
ไม่นะ
หมดตี้
หายละ
อุ้ยแล้วพี่จะทำยังไงอะ
ไม่เป็นไรครับมีองครักษ์พิทักษ์มังกร
My My Hero นะครับเพต้าคือ My Hero
ปึ้ง
โอ๊ยกดวิ่งไม่โดน
โอ้ยเขาจบเลยวะเนี่ย
กดวิ่งไม่โดนอ่ะ
แตกนะ
เฮ้ยเรามาเต้นกัน
เฮ้ยจบเลยเหรอไม่สามทางเหรอ
เรามาเต้นกันเรามาเต้นกัน ฟังฟังฟังต้องฟังฟังนะฟังนะ
เฮ้ย พี่โอคีพี่โอคี
โอ้ยคีบโอมแล้วโอมไปทุบคีบ
พี่พี่โอพี่โอพี่โอ
โอมทุบโอ้ยไม่ทันว่ะเออทัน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 โอมทุบโอมทุบอีกโอม
ทัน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 
เออเราต้องไปเรียนแล้วแหละ
มีใครมีจุดป้อมปะ
เราไปเรียนบ้านเขา
เฮ้ยมีจุดป้อมแล้วตีป้อมใหญ่เลย
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก่อนเราก่อนเราก่อน
เฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรน
เฮ้ยเจอดักอ่ะ
เจอแนวหน้าเจอแนวหน้าวันเดอร์เจอแนวหน้านะ
มันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ
พี่วันเดอร์มีอันตีป่ะ
ตันแล้วผมตันผมตันเพจแล้วอุ้ย
โอ้ยเพนเพนตายเพน
เพจแรงเกิน
อ้าว
เอาพลิกนะพลิกนะพลิกนะ
เอ้า
ไม่ตายเอ้า
พลิกนะ
แต่
เอาเฮ้ยอะไรนะ
เอาซินมาตีเหรอ
เอา ซินตีบ้าน
ซินตีซินตี
งงเลย
โอ
อ้าวก็บอกสาม้ทีก่อน
จบเล
<laughs>
ย
โอ้จบแล้ว
งงเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่อมโซโล่เนเน่ได้ก่อนจบอมสบายใจแล้ว
กระสอบทราย
จบกันไปแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง สนุกกันหรือเปล่า ก็คือเอาเม็ดส้มสิบคนมาเจอกันอะทุกคน มันก็จะแบบวุ่นวายงงๆไปหน่อยเนาะ ก็คือแบบเละมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าได้ร่วมสนุกด้วยกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย